ครับก็สวัสดีนะครับ อยู่กับช่องหมูต้อขอชิลนะครับ ก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับไม้ด่างแล้วก็อ่า บอนสีนะครับ เป็นปลูกต้นมงต้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับ อะไรชิวๆก็ทำไปเรื่อยนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ตื่นเช้ามานะครับ ก็เนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ตั้งใจที่จะมาอัปเดตชิ้นผ่าบอนสีให้พี่ๆน้องได้ดูกันนะครับ แต่บังเอิญก็เจอกับฝนตกอย่างนี้ นะจริงๆแล้วผมอ่าปกติผมจะไปนั่งอยู่ตรงโน้นนะนั่งอยู่กับสวนของผมนะ นั่งอยู่กับอ่าต้นมงต้นไม้ของผม แต่วันนี้ ฝนตกก็เลยได้มานั่งอยู่ศาลานะครับ นั่งศาลาพักใจซะหน่อยนะทีนี้ วันนี้จะมาอัปเดตชิ้นผ่าบอนสีชายชล เพราะว่าเมื่อผ่าผ่าไปเมื่อวันที่หกมกราคมนะครับ วันนี้ก็เป็นเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมแล้วก็เป็นเวลาสิบห้าวัน ก็มาดูกันว่าสิบห้าวันนี้น้องจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ จะมีรากไหมจะเน่าหรือยัง หรือมีแทงหน่อหรือยัง นะครับ มาดูกันไป อ่ะมาครับเราก็มาเปิดดูกันเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ เออ ทาดา ชึบเป็นยังไงเอ่ย โอ้เห็นชัดๆเลยครับอันนี้เห็นชัดๆเลย อันนี้หนึ่งต้นแทงหน่อมีรากครับหนึ่งต้น อืม ชิ้นนี้ทำไมมาติดขอบนี้จัง อืม อันนี้รากเหรอ อันนี้ก็เหมือนจะมีรากสอง อ๋อแทงหน่ออีกหนึ่งสาม อืม มีอีกไหม อ๋อมีรากตรงนี้มีรากสี่ครับ ทำไมชิ้นนี้ผมผ่าใหญ่จัง <laughs> ใหญ่กว่าเพื่อนเลย พอแทงหน่อมาอีกห้า โอเคครับก็ได้ขนาดนี้ก็โอเคนะผมว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเป็นสัญญาณที่ดีบ่งบอกว่าน้องก็จะเจริญเติบโตให้เราจะมีรากมีใบมีลำต้นให้เรานะครับเนาะ ก็โอเคก็โอเคผมโอเคเลย อันนี้ทำไมเหมือน โอ้ไม่ได้นิ่มเนาะไม่ได้นิ่ม โอเค ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะมาดูน้องอีกทีเมื่อครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับครบสามสิบวันนะผมก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆน้องได้ดูอีกทีนึงนะครับเนาะอ่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ น้องแทงรากน้องแทงหน่อขึ้นก็หลายชิ้นนะครับประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นนะครับ นะครับก็โอเคเลยถือว่าโอเคเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ใครที่กดเข้ามาชมคลิปของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องหมูต้อขอชิวนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะลาเพื่อนๆลาพี่ๆน้องๆไปแล้วนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีนะครับ